ใน episode ที่แล้วหมอพูดถึงคนไข้กลุ่มที่อยากแปลงเพศแบบไม่มีช่องคลอด ซึ่งหมอสามารถทำผ่าตัดให้ได้ เพื่อให้คนไข้ได้ผลลัพธ์ตามที่เขาต้องการอย่างมีความสุข แต่ก็มีคนสงสัยว่าถ้าเกิดคนไข้กลุ่มนี้เขาเปลี่ยนใจภายหลัง ว่าอยากมีช่องคลอด หมอสามารถทำให้ได้ทีหลังไหม ถ้าทำได้มันยุ่งยากแค่ไหนคำตอบคือได้ครับ แต่เคสลักษณะนี้ความยากอยู่ตรงที่ถ้าคนไข้เลือกสร้างช่องคลอดแบบผิวหนัง หรือที่เราเรียกว่า skin graft vaginoplasty คนไข้จะไม่มีหนังหุ้มอัณฑะให้หมอใช้ เพื่อทำเป็น skin graft ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันเป็นคนละแบบเมื่อเทียบกับการผ่าตัดแปลงเพศครั้งแรกครับ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการสร้างช่องคลอดด้วยลำไส้ หรือที่เรียกว่า colon vaginoplasty ครับ ข้อดีของการสร้างช่องคลอดด้วยลำไส้ ในเคสที่แปลงเพศแบบ Zero-Depth Vaginoplasty มาแล้ว หมอจะสรุปให้ฟังง่ายๆ ดังนี้ครับ ข้อ 1 เป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้อง ดังนั้นแผลจะเป็นแค่รูเจาะเล็กๆ บริเวณผิวหนังหน้าท้อง ข้อที่ 2 คือสามารถได้ช่องคลอดที่เหมือนธรรมชาติ โดยมีความสามารถในการสร้างสารหล่อลื่นได้เอง ข้อที่ 3 เนื้อเยื่อลำไส้มีความยืดหยุ่น และสามารถป้องกันการหดแคบบริเวณรอยต่อระหว่างส่วนของปากช่องคลอด กับช่องคลอดได้เป็นอย่างดี ส่วนในกรณีที่คนไข้ไม่ต้องการผ่าตัดลำไส้ หรือไม่อยากให้มีการผ่าตัดในช่องท้องทำให้หมอไม่สามารถใช้เทคนิค colon หรือ PPV ได้นั้น วิธีสร้างช่องคลอดที่ถือเป็นทางเลือกสุดท้าย ก็คือการใช้เทคนิค abdominal skin graft vaginoplasty ซึ่งทำโดยการตัดหนังหน้าท้องส่วนล่าง เอามาทำเป็น skin graft ครับ ในกรณีนี้คนไข้ต้องรับได้กับแผลเป็นยาว ที่จะมีลักษณะคล้ายกับแผลที่เกิดจากการผ่าตัด tummy tuck หรือการดึงกระชับหนังหน้าท้องนั่นเองครับ โดยสรุปเคส Zero-Depth Vaginoplasty ที่เปลี่ยนใจอยากมีช่องคลอด ก็สามารถทำได้ครับ แต่ต้องเลือกศัลยแพทย์ที่มีประสบการณ์สูง และต้องเข้าใจในการเลือกเทคนิคผ่าตัด ซึ่งมีบริบทที่แตกต่างไปจากการผ่าตัดครั้งแรกครับ